เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมหลายๆคนนะฮะช่วงนี้ก็กลับมาเล่นกิโยตินกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมหลังจากซาซาเรื่อง Rebellion กันไปนะครับอ่าแล้วในเมื่อกลับมานะครับผมหลายๆคนก็แบบเอ้ยไม่รู้จะใช้กาต้าอะไรดีนะผมอันนั้นก็ดีอันนี้ก็โดนนะครับผมก็เลยมาถามบ่อยๆนะครับว่าเอ้ยพี่ครับใช้กาต้าอะไรดีครับสำหรับกิโยตินนะฮะดังนั้นวันนี้ผมก็เลยรวบรวมนะผมกาต้าที่นิยมกันในปัจจุบันมานะครับแล้วก็มีอนาคตอีกนิดหน่อยนะฮะก่อนอื่นเลยนะผมใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะฮะผมได้ไปรวบรวมเจ็ดกาต้าสถานภพสยบหมู่มอนมาแล้วนะผมซึ่งอันนี้บอกเลยว่ามันไม่ได้เรียงตามอะไรนะเรียงตามความชอบของผมเองนะครับผมแล้วก็มันจะมีตั้งแต่ patch ปัจจุบันนะผมที่มีอยู่ในตอนนี้แล้วก็อนาคตอีกนิดหน่อยนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมเริ่มกันที่อันดับที่หนึ่งนะครับผมในดวงใจของผมเลยนะครับนั่นก็คือกาต้าทองนั่นเองนะฮะกาต้าทองเนี่ยความสามารถของมันนะครับผมก็คือเพิ่ม Attack สิบนะครับตามระดับการตีบวกนะฮะ เนี่ยอย่างบวกสิบสามก็คือได้ Attack หนึ่งร้อยสามสิบแล้วนะครับผมแล้วก็ค่า Critical ขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายความว่าเอาค่าตีบวกเนี่ยคูณสองได้เลยครับผมเป็นค่า Critical Damage นะครับอ่าเช่นบวกสิบสามเนี่ยก็จะ Critical Damage แรงขึ้น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างแรงมากนะครับ และถ้าตัวละครมีเลเวลตั้งแต่เจ็ดสิบขึ้นไป จะได้ Attack เพิ่มขึ้นสิบทุกๆสิบเลเวลนะครับอ่าสมมุติใครที่เลเวลร้อยสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าก็ได้นะผมลบเจ็ดสิบก็เหลือหนึ่งร้อยห้าใช่ไหมมันก็คือได้ Attack เพิ่มขึ้นมาหนึ่งร้อยแล้วอ่ะถือว่าเป็นกาต้าที่ค่อนข้าง Attack สูงมากครับผมก็คือตีบวกก็ได้สิบนะฮะ base level เยอะก็ได้อีกสิบนะครับผมคิแรงอีกต่างหากนะครับผมแล้วก็แต่ข้อเสียมันนิดนึงก็คือตัว base ต้นมันน้อยนะผมถามว่ากาต้านี้ดีกับใครกาต้านี้นะครับผมดีกับสาย critical นะครับคือตอนนี้เท่าที่ลองลองกันมาดูเนี่ย เหมือนกาต้าทองเลยนะครับผมจะแรงที่สุดในการตี critical แล้วนะครับผมตอนนี้ยังไม่มีอะไรแรงกว่านี้นะฮะข้อเสียหลักๆของมันเนี่ยก็คือตัว base attack มันต่ำกว่านิดนึงครับผมแค่แปดสิบนะครับผมแล้วก็มีสล็อตแค่สล็อตเดียวนะครับอ่ะแต่ข้อดีของมันก็คือหลายอย่างครับผมก็คือ attack สูงครับผมใส่ได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งนะครับผมก็คือจริงๆก็เปลี่ยนเป็น assassin ปุ๊บก็ใส่ได้เลยนะครับผมก็เลยเป็นที่นิยมนะครับผมแล้วก็ตีบวกง่ายเพราะแต่ก่อนมันมีอยู่ใน cash shop ตอนนี้ก็ออกไปจาก cash shop แล้วนะครับผมใครที่อยากได้ตอนนี้ก็อาจจะต้องหาซื้อกันสักนิดนึงนะฮะการที่นิยมใส่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกงูดำนะครับผมเพราะส่วนใหญ่จะเป็นตีขี้กันมากกว่าแล้วก็เอาส่วนหมวกเนี่ย ไปใส่เป็นพวกหมวกเสืออะไรพวกนี้ครับผมมันจะได้เพิ่ม damage ได้ค่อนข้างเยอะนะครับอาจจะมีบ้างที่แบบบางคนไปใส่หมวกงูแล้วเอากาต้าเนี่ยมาใส่เป็นม้าดำก็ได้เหมือนกันสำหรับสายตีบอสนะครับผมแต่ถ้าเก็บ ถ้าใช้เก็บเร็วทั่วไปเนี่ยงูดำก็พอแล้วนะผมอย่างผมก็ใช้งูดำไปยาวๆเลยนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นกาต้าอันแรกครับผมเรียกว่าเป็น starter ของทุกคนเลยก็ได้นะผมที่ควรจะมีไว้สักอันนึงก็คือเป็นกาต้าทองงูดำนะครับเอาไว้ใช้เก็บเลเวลในช่วงแบบตั้งแต่เปลี่ยนไปได้สิ้นแล้วก็ยาวจะถึงกิโยแรกๆเลยนะครับผมต่อมาครับผมกาต้าที่สองครับผมกาต้าทานอสนะฮะกาต้าทานอสเป็นกาต้าที่ได้จากการเก็บชิ้นส่วนในดัน Ghost Palace หรือว่า Cursed Swordsman นะครับผมเก็บจำนวนสามร้อยอันแล้วก็ไปแลกกาต้าแล้วก็ค่อยเอามาตีบวกนะครับผม ความสามารถของมันเนี่ยบวกหกวิทบวกหก luck ลบหกนะครับผมเมื่อโจมตีกายภาพมีโอกาส ที่จะดูด damage ห้าเปอร์เซ็นต์ มาเป็น เอช พี แล้วก็ เอส พี นะฮะ แล้วก็จะลด เอช พี หนึ่งร้อย ทุก สิบ วิด้วยนะครับผม อ่ะ M Attack บวก แปดสิบ นะครับผม เป็นอาวุธเลเวลสี่ Attack สูงถึง สองร้อยยี่สิบ นะครับผม คือ Attack ต้นสูงมากนะ สองร้อยยี่สิบ นี่ค่อนข้างแบบโอ้ยสูงสูงมากเลย เป็นเรียกว่าเป็น base Attack ต้นๆเลยนะครับ สองร้อยยี่สิบ นะครับ ถามว่ากาต้านี้เหมาะกับใครครับผม กาต้านี้เหมาะกับสายปั่นนะครับผม เพราะมันสามารถดู damage เป็น เอช พี แล้วก็ เอส พี ได้นะครับผม มันเลยจะค่อนข้างดีมากครับผม เพราะปกติเนี่ยกาต้าทั่วๆไปถ้าใส่แค่แมงแดงเงี้ย มันก็จะดูดแค่ เอช พี ใช่ปะล่ะ แต่ไม่รู้จะเอาอะไรมาดูด เอส พี นะครับผม แต่พอได้กาต้าทานอนี่เข้ามานะครับผม เราจะสามารถดูดได้ทั้งคู่ทั้ง เอช พี แล้วก็ เอส พี เลย แล้วก็จากที่ลองๆกันมาก็ค่อนข้างติดกันบ่อยอยู่นะ แล้วที่สำคัญมันมีหนึ่งสล็อตครับผม ปกติเขาก็เอามาใส่แมงแดงกันนั่นแหละ Hunter Fire นะครับผม เพื่อเพิ่มอัตราในการดูดเลือดนะครับผม แล้วก็ด้วยความที่ตัว base Attack มันสูงมากถึง สองร้อยยี่สิบ นะครับผม เวลากด อี ดี พี หรือว่า Enchant Daily Potion เนี่ย มันจะทำให้เราปัดแรงขึ้นเยอะมากครับผม เพิ่มแบบ ห้าพัน หมื่นนึงเนี่ยเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับผมสำหรับการกด อี ดี พี ในการปั่นนะครับผม ดีมากครับอันนี้ อ่านี้เรียกว่าเป็น เป็นกาต้าอีกอันนึงก็ได้นะผมที่ควรจะมีไว้สำหรับสายปั่นนะครับผม เพราะอย่างเมื่อกี้กาต้าทองเป็นของสายคีใช่ไหม ส่วนสายปั่นจะมีอันนี้ครับผม เพราะราคาค่อนข้างถูกนะครับผม ถ้าเทียบกับของชิ้นอื่นๆนะครับในสายปั่นด้วยกัน ถูกกว่าบัตร tier ถูกกว่าอะไรพวกนี้แต่ Attack สูงกว่าบัตร tier นะครับผม เรียกว่าคือส่วนใหญ่เนี่ยก็บัตร tier ก็ใช้ตั้งแต่เลเวลร้อยถึงร้อยยี่สิบใช่ไหมพอร้อยยี่สิบเสร็จปุ๊บขายทิ้งก็มาใส่กาต้าทานอสครับผมมันแรงกว่าแล้วก็ดูได้ดีกว่านะครับอ่านี่ก็เป็นกาต้าอันที่สองที่ผมแนะนำให้ลองใช้กันเลยนะผมสำหรับทานอสแต่เลเวลร้อยยี่สิบขึ้นไปนะครับที่การลงดัน Ghost Palace เนี่ยเดี๋ยวผมแปะคลิปไว้ให้นะครับผมไม่ค่อยยากครับผมไม่ยากลงสักอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะได้แล้วนะครับผมกาต้าที่สามนะครับผมกาต้านี่คือกิโยตินกาต้านะครับผมอันนี้บอกเลยว่ามันเหมาะกับสาย Cross Impact มากๆนะครับสาย พี วี พี สาย Cross Impact เนี่ยได้หมดเลยนะครับผมความสามารถของมันก็คือ DEX บวกสองครับผมฟรีลบสามสิบนะครับผมเพิ่มความเสียหายต่อ monster ประเภทกึ่งมนุษย์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะแต่ก่อนนี่ความสามารถอันนี้นี่คล้ายๆกับพวกกาตากึ่งใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้มันมีอันนี้ครับผมที่แรงกว่ากาตากึ่งนะฮะแล้วก็ Cross Impact แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม base Attack สองร้อยนะครับผมเป็นอาวุธเลเวลสี่ด้วยนะครับผมคือตีบวกไปนี่ Attack ขึ้นสูงมากนะครับแล้วก็มีหนึ่งสล็อตนะครับผมเนี่ยแหละก็อย่างที่บอกไปว่าอันนี้เหมาะกับสาย Cross Im มากครับผมเพราะตีกึ่งก็แรงครับผม Cross Im ก็แรงขึ้นนะครับผมสาย พี วี พี สาย Guild War เนี่ยไปใช้ Cross Im กันได้เลยนะครับผมและยิ่งอนาคตเนี่ยมันจะมีหมวกแลบที่ทำให้ Cross Impact แรงขึ้นอีกนะครับผมมันก็เลยจะทำให้กาต้าเนี่ยค่อนข้างจะโหดขึ้นไปอีกในอนาคตด้วยนะครับผมคือเรียกว่าอนาคตเนี่ยก็กิโยก็ใส่ Cross Im ก็ตายกันเกือบหมดนะฮะกาต้านี้นะครับผมได้จากการทำใน Biolab นะครับผมพวกดัน Biolab อย่างเงี้ยมันจะมีของ drop แล้วก็เอาไปผสมกลายเป็นกาต้านี้ได้นะครับผมแล้วก็มันยังอยู่ใน High World Point Box ด้วยนะครับผมอ่าสำหรับใครที่อยากไปหานะผมก็อย่างน้อยๆต้องสู้ Biolab ได้ก่อนนะครับผมถึงจะไปฟาร์มพวกอันนี้ได้นะครับอ่าแต่บอกไว้ก่อนนะอันนี้มันไม่ค่อยเหมาะกับการใช้งานทั่วไปเท่าไหร่นะครับผมมันเหมาะกับการไปแบบ พี วี พี Cross Im อะไรพวกนี้มากกว่านะครับ ต่อมาครับผมกาต้าที่สี่นะครับผมเป็นใครไปไม่ได้นอกจากจูสาม Hunter Fire นะครับผมถามว่าทำไมต้องอันนี้นะครับผมคืออันนี้บอกเลยว่าเป็นกาต้า starter นะครับผมสำหรับใครที่เป็นสายปั่นแล้วงบน้อยนะครับผมถามว่าทำไมต้องงบน้อยด้วยเพราะ มันดูดเลือดเยอะนะครับผมคือเปอร์เซ็นต์ในการดูดเนี่ยมันเอาเท่าไหร่ โอกาสติด เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดูดเลือด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก damage นะครับผมมันก็ค่อนข้างจะติดตลอดเวลาเลยนะครับผมมันเหมาะกับคนที่ไม่มีงบจะซื้อยาพิษมากดนะครับผมเพราะถ้าถ้ากดยาพิษได้ไปใส่พวกกาต้าสองสล็อตหรือก็ใส่กาต้าแรงๆไปดีกว่านะครับผมเพราะมันจะเคลียร์มอนได้เร็วกว่าแต่ถ้าคนงบน้อยๆแบบไม่อยากกดยาอะไรเงี้ยจูสามแมงแดงเนี่ยแหละครับผมตอบโจทย์ในเรื่องการแบบเอ้ย ค่ามอนและ เอช พี คือเราจะมี เอช พี เต็มตลอดเวลานะครับผมถ้าเราใช้จูสาม แมงแดงนะครับผมเรียกว่าเป็นกาต้า พื้นฐานเลยสำหรับสายปั่นนะครับผมใครที่แบบเอ้ยอยากปั่นแต่ไม่รู้จะใช้อะไรดีนะผมอันอื่นมันแพงมากแต่อันเนี้ยถูกมากครับผมราคานี้ประมาณ ไม่ถึงไม่ถึง สิบ สิบสอง เอ็ม เองอะนะครับผมราคาค่อนข้างถูกมากครับผมเพราะส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เขาก็แบบเอ้ยรีบเก็บเลเวลแล้วไปใช้ตัวกาต้าธานอสไงซึ่งไอ้กาต้าสามแมงแดงเนี่ยมันก็เป็นกาต้าของรุ่นก่อนๆเขาใช้กันมานะผมเขาก็ค่อยๆขายทยอยทยอยขายกันออกมานะผมมาเลยราคาค่อนข้างถูกถ้าเทียบกับพวกกาต้าสมัยใหม่เช่นธานอสกิโยตินอะไรพวกนี้นะครับอ่าใครที่แบบงบน้อยแล้วอยากหากาต้าใช้ยาวๆไปสักพักหนึ่งเงี้ยก็ลองหานี้ดูนะผมแล้วเดี๋ยวพอหนึ่งร้อยยี่สิบค่อยไป ทำค่อยไปลงดันหาเก็บตังค์ซื้อตัวกาต้าธานอสก็ไม่ว่ากันนะผมอันนี้ก็ใช้ได้ยาวอยู่นะผมคือมันประหยัดยานะฮะต่อมาครับผมกาต้าอันที่ห้านะครับผมอันที่ห้าเนี่ยผมยกให้อันนี้ครับผม Probation Guillotine Katar นะครับผมหลายๆคนอาจจะไม่คุ้นตาว่าเอ้ยอันนี้มันคืออะไรนะผม คือไอ้กาต้าเนี้ยมันเป็นกาต้าจากกิจกรรมนะครับผมกิจกรรมเก็บเลเวลนะครับผมซึ่งตอนนี้มันไม่มีกิจกรรมนี้แล้วนะผมไม่รู้มันมาอีกเมื่อไหร่ด้วยนะครับ อ่าแต่คนที่มีเนี่ยก็บอกไว้เลยว่ามันค่อนข้างดีนะครับผมมีความสามารถในการเพิ่มพลังโจมตีของ Rolling Cutter ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ทุกๆสิบเลเวลเพิ่ม Attack อีกหกนะฮะสูงสุดจะถึงหนึ่งร้อยหกสิบครับผมก็หมายความว่าเอ้ยถ้าเราหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยถ้าเราเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบอย่างเงี้ยก็จะได้ Attack ถึงเก้าสิบหกนะครับผมโดยใส่แค่กาต้านี้นะครับแล้วก็ เมื่ออัปเกรดถึงบวกเจ็ดนะครับผมบวกเจ็ดขึ้นไปก็ได้นะฮะ ทุกๆเลเวลของกาต้า Mastery นะครับผมจะเพิ่ม เอ พี ดี อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วข้างล่างที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นพวกอ่าเพิ่ม stat ต่างๆแล้วนะครับผมหลักๆก็คือข้างบนนะผมก็คือ Rolling Cutter แรงขึ้น ยี่สิบ เปอร์นะครับผมแล้วก็เพิ่ม Attack ตามเลเวลนะครับแล้วก็ลด เอ พี ดี นะฮะตาม Katar Mastery นะครับผมอ่าซึ่งมันมี Attack มี base Attack สูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับผมแล้วก็มีหนึ่งสล็อตด้วยนะครับดีมากดีมากเลยนะครับผมสำหรับใครที่สามารถเก็บถึงเลเวลร้อยตอนนั้นนะครับผมแล้วก็ได้กาต้านี้มาตีบวกเจ็ดขึ้นไปนะครับอ่าก็เป็นกาต้าที่ดีมากครับผมส่วนใหญ่กาที่เอามาใส่กันเนี่ยจะเป็นพวกม้าดำมากกว่านะผมด้วยความที่มัน Rolling Cutter แรงมากครับผมแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าค่อนข้างสูงนะผมเขาก็เลยไปใส่เป็นพวกม้าดำกันมากกว่านะผมทำไมไม่ใส่งูดำก็เพราะว่ากาต้าทองงูดำมันแรงกว่านะครับผมคือถ้าไปเทียบตีธรรมดาไอเนี่ยเบานะครับผมไอกาต้าเนี้ยเบา Probation เนี่ยเบามากนะครับผมแต่ถ้าเอาไปปั่นเนี่ยคือมันปั่นแข็งได้หลายคนมากนะครับผมปั่นสู้ ปั่นสู้กาต้าแมงแดง ปั่นสู้พวกทานอสได้แบบใกล้เคียงเลยนะครับผมแต่ถ้าเอามาตีธรรมดาเนี่ยคือมันเบามากนะผมไม่คุ้มไม่คุ้มในการเอามาใส่พวกงูดงงูดำอะไรพวกนี้ไม่คุ้มเลยนะครับผมแต่ถ้าใครช็อตจริงๆแบบเอ๊ะไม่รู้จะหาตังค์ที่ไหนแล้วก็จะงูดำก็ไม่ว่าแต่ออกเสียดายนิดๆนะฮะถ้าใส่คู่กับไอตัวเซต Token Time เนี่ยมันจะทำให้ เอ พี ดี ตันเลยนะครับผมคือแบบ เอ จี เก้าสิบ เอ พี ดี ก็ตันได้หนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะผมคือมันเป็นกาต้าที่ตีเร็วมากแต่มันเบามากนะครับผมเรียกว่าตีปอแปะปอแปะเลยนะผมใครอยากดูรีวิวนี่เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ครับผมเคยรีวิวไปแล้วนะผมตีปอแปะเนี่ยเบาจริงนะผมแต่ถ้าปั่นเนี่ยแรงแรงใช้ได้เลยนะครับอ่านี่ก็ใครที่ไม่ทันก็เสียใจด้วยก็ไว้รอกิจกรรมรอบหน้ากันแล้วกันนะครับผมเอามาให้ดูกันเฉยๆนะฮะต่อมาครับผมกาต้าอันที่หกนะผมกาต้าที่หกก็คือคิมสันกาต้านั่นเองนะฮะคิมสันกาต้าเนี่ยมันเป็นของ patch ในอนาคตนะผมน่าจะประมาณสิบ สิบห้าจุดสามป่ะหรือ สิบหกจุดสอง ก็ไม่แน่ใจนะผมก็ใครจำได้ก็ช่วยมาคอมเมนต์บอกกันทีแล้วกันนะครับผมความสามารถของมันนะผมก็คือการเอาการตีบวกคูณกับการตีบวกนะผมเช่นถ้าตีบวกสิบได้ก็จะเอาสิบคูณสิบครับผมก็คือเพิ่ม attack หนึ่งร้อยนะครับผมแต่ถ้ามันสูงสุดที่สิบห้านะผมก็คือสิบห้าคูณสิบห้า สองร้อยยี่สิบห้านะครับผมคือเรียกว่าเป็น กาต้าที่บวก attack ได้สูงสูงปรี๊ดเลยนะครับผมแล้วยังไม่พอนะผมถ้าเลเวลเกินเจ็ดสิบจะเพิ่ม base attack ถ้าเลเวลเกินเจ็ดสิบจะเพิ่ม attack อีกสิบนะครับผมทุกๆสิบเลเวลนะครับผมโอ้ก็คิดดูครับผมก็ถ้าเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าก็จะเพิ่ม attack อีกหนึ่งร้อยบวกกับของเดิมอีกเท่าไหร่สอง สอง สอง ห้านะผมแค่นี้มันก็กลายไปแล้วบวกสามร้อยผมยังไม่นับตัว base attack ต้นของมันอีกนะครับ base attack ต้นของมันเนี่ยซัดไปหนึ่งร้อยสามสิบนะครับผมก็บวกกันเข้าไปนะครับผมอ่ะตัวต้นก่อนเลยหนึ่งร้อยสามสิบนะครับผม บวกเอาบวกสิบห้าแล้วกันนะผมบวกสิบห้า สิบห้าได้สอง สอง ห้านะครับผมแล้วก็บวกจาก base level อีกถ้าร้อยเลเวลถ้าเลเวลเต็มหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าก็จะบวกอีกหนึ่งร้อยนะครับผมยังยังไม่พอบวกค่าตีบวกเข้าไปอีกนะครับผมอาวุธเลเวลสามถ้าตีบวกสิบห้าก็ได้อีกได้อีกเจ็ดสิบห้านะครับผมยังยังไม่พอมีสองสล็อตด้วยนะครับผมตรงนี้นะครับผมเราสามารถเอาไปยัดการ์ดหลายๆใบได้นะผมเช่นม้าดำอย่างเงี้ยสองม้าดำสอง White Knight อย่างงี้นะครับผมเรียกว่าจุกๆกันเลยยังไม่พอนะครับผมตอนที่ drop มามันยังสุ่มธาตุให้แล้วด้วยนะครับผมคือคิมสันกาต้าเนี่ยคืออาวุธคิมสันทุกประเภทนะผมทุกชนิดเลยนะครับผมเวลามัน drop เนี่ยมันจะสุ่มธาตุนะผมบางทีเป็นธาตุแสงธาตุ ธาตุมืดไร้ธาตุธาตุไฟดินน้ำอะไรพวกนี้นะผมกาต้าคิมสันที่แพงที่สุดรู้สึกจะเป็นธาตุแสงนะครับผมธาตุแสงรองลงมาก็คือไร้ธาตุนะครับผมเพราะธาตุแสงเนี่ยมันตีกับธาตุอะไรก็ตามเนี่ยมันก็จะออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมยกเว้นตีกับธาตุมืดเนี่ยมันจะแรงขึ้นไปนะผมซึ่งแสงตีแสงก็ไม่เป็นไรไงเพราะแสงตีถ้าเรากาต้าแสงไปตีมอนธาตุแสงเนี้ยเราก็แค่กดอย่ามืดก็จบแล้วนะผมดังนั้นกาต้าคิมสันธาตุแสงมันเป็นอะไรที่แพงที่สุดนะครับผมคือเรียกว่าโกงสุดอะนะครับผม attack ก็สูงนะครับผม option ในการเพิ่ม attack ก็เยอะมีสองสล็อตนะครับผมแล้วก็ มีธาตุประจำตัวของมันเองด้วยนะฮะนี่แหละก็ใครที่อยากได้กาต้าในฝันนะผมก็รอนี้ได้นะผมก็ monster ที่ drop เนี่ยแค่เลเวลประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ แค่นั้นเองนะผมก็คืออิจัติกับม้าไร้หัวนะครับผมซึ่งตอนนี้มันยังไม่ drop นะครับผมเดี๋ยวรอ patch มันเข้าแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะผมว่าบวกสิบห้ามันจะแรงขนาดไหนนะฮะ อ่าถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นกาต้ากึ่ง end game ได้เลยนะผมเพราะมันแรงกว่านี้ก็มีแค่ เจ ดี อาร์ แล้วครับผม ดังนั้นก็เรียกว่ากาต้าที่มีอยู่ตอนนี้โละทิ้งให้หมดได้เลยนะครับผมถ้าอันนี้มานะครับอ่าแต่แน่นอนว่า อ่าคนที่แบบงบถึงเขาก็จะไปคิมสันไงคนที่แบบงบน้อยๆเขาก็จะไปรอซื้อของเก่าจากคนที่มันเคยมีตัวท็อปอยู่นะผมแล้วก็ขายทอดตลาดมานะผมเราเดี๋ยวเราไปรอตรงนั้นนะครับต่อมานะผมอันสุดท้ายนะครับผมอันนี้เรียกว่าทีเด็ดนะฮะนั่นก็คือกาต้าจูเลียตเดลาเชลนะครับผมกาต้านี้อยู่ที่ dungeon Sky Fortress ซึ่งยังไม่เข้าเหมือนกันก็น่าจะอีกนานนะครับผมแต่มาแปะไว้ก่อนนะผมความสามารถของมันนะครับผมก็คือ Attack สามร้อยนะครับคือสูง สูงมากสูงจะไม่รู้จะสูงไปไหนนะครับผมสามร้อยยังไม่พอเป็น double level สี่นะครับผมก็ยิ่งตีบวกก็ยิ่งได้ Attack สูงขึ้นไปอีกนะครับความสามารถของมันก็โหดนะผมทุกๆสองอัปเกรดเพิ่ม Attack หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คิดง่ายว่าถ้าตีบวกสักสิบหกก็ได้อะ ก็ได้ Attack เพิ่ม แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วดู base Attack มันสามร้อยนะครับผมมากมายมหาศาลนะผมยังไม่พอ เอฟ ดี บวกอีกหนึ่ง ตามการตีบวกด้วยนะครับผม ก็บวกสิบหกก็นู่นแหละครับผม เอฟ ดี บวก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะผมหนึ่งร้อยเก้าสิบสามแม่งง่ายมากครับผมถ้าได้กาต้านี้ไปนะครับ ยังไม่พอครับผมอาวุธนี้ไม่สามารถถูกทำลายได้ยกเว้นการตีบวกนะครับ ก็คือในเข้า war อะไรพวกนี้ใครจะมาทำลายอาวุธเราก็ไม่ได้ผมจ้วงไส้แตกอย่างเดียวนะฮะคือเรียกว่าเป็นอาวุธที่ Attack สูงมากนะครับผมมากจนไม่รู้จะมากไงนะผมเยอะมากๆอ่ะนะฮะคือในเซิร์ฟ ไอ โอ นะครับผมก็เป็นกาตาที่แพงที่สุดแล้วเท่าที่มีมาในตอนนี้นะครับผมซึ่งวิธีการได้มาเนี่ยมันอยู่ในดัน Sky Fortress นะผมซึ่งยังไม่เข้านะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตาม roadmap มันเมื่อไหร่นะผมผมจำได้แค่ของคิมสันนะผมว่าประมาณกลางๆปีนะฮะของ เจ ดี อาร์ นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเข้าเมื่อไหร่นะครับผมแต่ก็แปะไว้ก่อนนะผมเผื่อใครแบบเอ้ยจะเล็งไว้นะผมอยากไปหาอะไรพวกนี้ก็จะได้ทำของรอกันไว้นะครับอ่ะก็ทั้งหมดก็เป็นเจ็ดอันนะผมที่ผมไปรวบรวมมาถ้าตกอันไหนขาดอันไหนไปก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะผมเผื่อบางทีลืมไปนะครับไม่ค่อยได้ใช้อย่างอื่นเลยนะฮะ โอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ